พาเก็บบักนาว พอไป ส่ำนี่ อ่ะ เอาอีกลูก เสียงแอร์เห็นบ่ ว่ามันแอร์ เป็นอันเครื่องทำความอุ่น เห็นไหม เครื่องทำความอุ่น เปิดไว้เมิดมื้อเมิดคืนพี่น้องเอ้ย อากาศมันหนาวไง เอาอีกจักสองลูกก่อนเนาะ พุ้นน่ะ ยังบ่ทันได้หมดอยู่เด้ พี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ อยู่ซ่อนอยู่ทางในพุ้นก็มี พุ้นน่ะ เก็บก็หมดก็บ่เป็น โอ้ บักนาวยายชมพู่อะ เลิศสะแมนแตนเลย ไปๆ บัดนี้ไปเฮ็ดบักนาวเชื่อม ล้างบักนาวแล้ว เทเกลือลงเลย เทเกลือลงหลายๆ พอแล้วเนาะ อันนี้มาคั้นบักนาว บ่แม่นคั้นเด้ อิหยังก็เพิ่นเอิ้นอิหยังก็ล่ะ อันนี้แหม นี่แหม นี่ รูปแบบจั่งซี้ อันเพิ่นบอกว่า อิหยังก็ล่ะ เพิ่นบอกว่าให้เอาบักนาวมาถูเกลือ หรือว่าเอาเกลือมาถูบักนาว เปียกบักนาวนะ บ่ให้เปียกมันขม คันเฮาสิมาดองน้ำผึ้งนะ แต่ว่าเปียกบักนาวออสเตรเลียนะ เปียกบักนาวต่างประเทศมันบ่นี่เด้ มันบ่ขมเด้ ก็เฮ็ดไปจั่งซั้นน่ะ เห็นบ่ เฮ็ดไปจั่งซั้นน่ะ เฮ็ดคือแบบว่าเป็นพิธีของเพิ่นนะ ที่จริงมันบ่ขมเด้จ้ะ เฮ็ดไปจั่งซี้จนแล้ว บ่ต้องใส่ถุงมือนำเลยนี่ บ่ คันบ่ใส่ถุงมือนี่แสบ แสบมือเด้ ผู้ใดเป็นแผลอยู่มืออะ แต่ยายผู้บ่เป็นแผลอยู่มือ มือน่ะ มือมันด้านไง มือมันเฮ็ดงานมันด้านแล้ว เห็นบ่ พุ้นน่ะ บ่ เบิ่งมือก็ฮู้ บ่ เอาถูมือนำ มือจะได้สวยๆ ถูมือนำเนาะ <laughs> ถูมือ <laughs> ถูมือนำ มือจะได้สวยๆ มา สวยยัง <laughs> สวยๆ ไง มา ขนาดถูเปียกบักนาวยังออก เป็นหยังถูมือที่มันแบบว่า มันเหี่ยวมันย่นน่ะ <laughs> เป็นทั่วทิพย์ทั่วแดนนะชมพู่ <laughs> สิละชูกินสิกล้ากินบ่ เอากินขี้มือยายชมพู่นี่ มันเลิศเด้ บอกให้ ให้มันถูแล้วแล้วนะ เฮาสิไปล้างออกก็ได้ เฮาบ่ไปล้างก็ได้เด้อ สิบอกให้ แต่ว่าเฮาก็ต้องล้าง แล้วแต่เธอล่ะ ถู ถูเอาแบบว่าอันที่เป็นเปียกมันน่ะ เปียกมันขมๆ แหม มันสิได้ออกไป เพิ่นว่าจั่งซั้น เห็นบ่ มันก็สิออกไปจั่งซี้ มันสิออกบ่ล่ะ เพราะว่าที่จริงมันบ่ขมเด้ เปียกบักนาวออสเตรเลียเนี่ย หอม มาถูจั่งซี้นะ เปียกมันออกหอมหอม ถูใส่หลังมือเฮานี่ เอา ก็ถูใส่ฝ่ามือเฮานี่ เห็นบ่ บ่แสบมือดอกเพราะว่ามือบ่เป็นแผลไงมือเหี่ยวซื่อๆมือเหี่ยวซื่อๆบ่เป็นแผล เพราะบ่ได้เฮ็ดอีหยังให้มันเป็นแผลไง อยู่บ้านซื่อๆเป็นคุณหญิงคุณนายพี่น้องเอ้ย <laughs> อยู่บ้านซื่อๆเป็นคุณหญิงคุณนายคุณนายมือเหี่ยว เออคุณนายมือเหี่ยวซั่นนี่บ่เหี่ยวได้จังได๋สมัยเป็นเด็กน้อยสมัยเป็นสาวเฮ็ดแต่งาน ดำนา ดำนาไปเสียหญ้าปอเสียหญ้ามันโอ้ยพี่น้องเอ้ย มันบ่เหี่ยวมันหูไปติละ <laughs> ว่าเออนี่ขนาดเป็นคุณนายอยู่เนี่ยซักผ้ายังซักมือได้นี่เพราะว่าเพิ่นเอามือมาให้เฮาใส่แล้วไง เพิ่นเอามือมาให้เฮาใส่แล้วเฮาก็ต้องซักผ้าใส่มือให้เป็นประโยชน์ไหมใช้มือให้เป็นประโยชน์ไหม <laughs> จึงมีค่าบ่ มีค่ามา มือนี่มีค่ากว่าเงินก็ทองนะสิบอกให้มีมือไว้ใส่นี่ คันบ่มีมือไว้ใส่นี่โอ้ มันลำบากลำบนมีมือใส่ไปเลยนี่เห็นไหมถึงมือฉันจะไม่สวยมือฉันจะเหี่ยวจะย่น แต่จิตใจฉันเต่งตึงนะเธอเต่งตึงเหมือนมะนาวนี่เห็นไหมมะนาวมะนาวในสวนปลอดสารพิษ ที่จริงบ่ต้องเอามาอัน นี่ก็ได้บ่ต้องเอามาอันใส่เกลือก็ได้เพราะว่าจังไหนฮู้บ่เพราะว่ามันบ่ขมเพิ่นบอกว่าให้คันยะเพราะว่าเฮาสิดองบักนาวดองถึงเปียกใส่อันนั้นแหมเพิ่นเอิ้นเฮ็ดดองไว้กินนั่น ใส่น้ำผึ้งแหมดองใส่น้ำผึ้งไว้กินเวลาเฮากินอัน ชาเวลาเฮากินพวกชาพวกเนี่ยนะน้ำชาน้ำหยังเนี่ยเฮาก็มาใส่เจ็บกกเจ็บคอจังเฮาก็มากินจังซี่นะมันเปียกมันสิได้บ่ขมเพิ่นว่าจังซี่แต่ว่านี่บ่ขมเด้ถึงบ่เฮ็ดก็บ่ขมแต่ว่าเฮาก็เฮ็ดตามภาษาที่เห็นสูตรเพิ่นน่ะ จำสูตรเพิ่นมาก็เลยมาเฮ็ดนี่ครั้งแรกในชีวิตเด้นี่เห็นบ่ นะ ถูหลังมือพร้อม จะถูแต่บักนาวถูหลังมือ เห็นบ่ มันนี่เลียกินมันเอาปลาขามมาจิ้ม มีบักขามบ่ หรือมีบักเฟียงว่าบักเฟียงยังมีอยู่ตรงเฟียง บักเฟียงมีบ่หึ ว่ามันมีอยู่บ่ในตู้เย็น บักเฟียงมาจิ้มเบ้าเลยสแมนแตนเลย จิ้มบักเฟียง มันมีอยู่บ่เดี๋ยวไปเบิ่งก่อนแป๊บหนึ่งสิปาดบักนาวเลยบัดนี้ปาดบักนาวเป็นแวนๆปาดขึ้นหลาย ปาดบักนาว <laughs> บ่ได้ปาดนาวกินเด้ ปาดบักนาวไปเชื่อม เชื่อม เชื่อม เชื่อมใส่อย่างก่อนน้ำผึ้ง นี่น้ำผึ้งเอาไปกินกับอันนั้น เพิ่นว่าให้ปาดบางๆว่าซั่น ปาดบางๆบ่ โอเคได้เลย นี่ปาดขวดออกเนาะ นี่โอ้พุ่นน่ะ บักนาว บักนาวแบบบ้านเฮาน่ะแต่ว่าบักนาวต่างประเทศมันสิเปียกหนา เปียกหนาซะมันเพราะว่ามันอันนี้อยู่ มันแบบว่าจังได๋ล่ะ มันมีน้ำมีหยังอย่างดีเลยอะ เปียกบ่ขมนี่สิบอกให้ส้มขนาดส้มขนาดนี่สิบอกให้แต่เปียกบ่ขมเด้ บักนาวอ่ะ พี่น้องเอ้ยเลือด นี่บ่ มองเห็นบ่ นั่น เดี๋ยว อันนี้ไว้ใส่ละ เอาบักนาวออกก่อน เลิศ อันนี้เป็นกาสมัยเก่าดอก ยายชมพู่เฮ็ดไว้ สมัยเก่า บ่ได้แกะกามันออก อันนี้ยายชมพู่ก็สิเอานี่ลงบ่ นาวลงเลย นาวลงเลย นี่ เบ้อเลยจะแม่นแต่เลย เป็นแว่น บ่ได้ โอ้ย สวยหมาเห่า ขนาดหมายังเห่านะคะ มันน้อยอยู่สวน คนสวย คนสวยปลูกอะไรก็ได้กิน สวยหมาเห่า หมาเห่า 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 เบ้อเลยจะแม่นแต่เลย นี่ เป็นแว่นๆ เอามาเชื่อมนะคะ ตัดเป็นแว่นๆ เอามาเชื่อม ปากกระบิดกระเบี้ยวคือเก่าล่ะ เอ้า บักนาว มันสิมีพันธุ์ใหญ่ใหญ่ พันธุ์ใหญ่คำสิก็มี อันนี้เป็นพันธุ์น้อย เป็นบักนาว นาวพันธุ์น้อย พันธุ์เตี้ย บักนาวพันธุ์น้อย พันธุ์เตี้ย นี่สิมีเม็ดแหน่จักหน่อย ถ้าเป็นอันหน่วยใหญ่ๆ เนี่ย ที่หน่วยใหญ่ๆ ทอ คือจังบักส้มโอนะ หน่วยใหญ่จังซั่นน่ะ บ่มีในเด้ อันนี้บัดนี้มีในอยู่จักหน่อยหนึ่ง มีในอยู่หน่อยหนึ่งนะคะ นี่จะบีบใส่ นี่ เป็นไหนเนี่ยก็ล่ะ บีบมันใส่เลยนี่บ่ ที่พ่อบ่น้อเนาะ คือซื้อมาให้อันน้อยๆ แท้ คือซื้อมาให้ขวดน้อยแท้ น้ำผึ้งนี่ พ่อใหญ่ซื้อมาจ้ะนี่ บอกพ่อใหญ่ซื้อมา เพราะอันเก่าก็มี อันเก่าก็มี แต่บัดนี้ อันย่านมันใส่บ่ได้ เพราะว่ามันแข็งโตไง มันแข็งโตคือพ่อใหญ่น่ะ มันย่านมันใส่บ่ได้ แต่อย่างพ่อใหญ่แข็งโตนี่ใส่ได้เด้ บอกให้ ใส่ได้ ใส่ดี ใส่ได้ ใส่ดี แต่ว่าอันนี้มันแข็งโตนี่ เห็นบ่เนี่ย มันแข็งสิ เห็นบ่ เปิดแล้วมันน่ะแข็งเนี่ย สิเอาถิ่มก็เสียดาย เพราะว่ามันยังใหม่อยู่เลยนี่ ซื้อใหม่ๆ เห็นบ่ คันเฮาเปิดใส่แล้วนี่มันโดนอากาศ มันหน้าหนาวเนี่ย มันความหนาวมันนี่ไง มันเลยแข็งโตบัดทีนี้ เออ ถ้าเป็นของผัวแข็งโตนี่มันใส่ได้อยู่ แต่ว่าอันนี้แข็งโตแล้วมันบีบบ่ออก อันนี้เป็นน้ำผึ้งที่แบบมีก้อนน้ำผึ้งเนี่ยจักหน่อย เห็นบ่ แต่ว่าสิใส่นี่ก่อน คันบ่พอก็ค่อยสิเอานี่ลงเนาะจ้ะเนาะ นี่เอามาใส่จังซี่ มาเบิ่งวิธีว่าเด้อ มีวิธีอยู่ ดองเวลาแบบว่าเฮากินกับอัน หยังก็เวลาเฮาแบบว่าเจ็บคอหรือเป็นไอเป็นหยังซี้นะ หรือว่าแบบว่าเฮาบ่อยาก เฮาบ่เจ็บคอบ่เป็นไอเป็นหยัง เฮาอยากกินแบบว่าให้ชุ่มชื่นแบบสมุนไพร เฮาแบบเอามากินได้เลย เฮาดองไว้นี่ แต่ว่าน้ำผึ้งข่อยมันสิพอบ่น้อเนาะ น้ำผึ้งก่อนนี่ เห็นบ่เป็นแว่นเป็นแว่น เป็นแว่นเป็นแว่นนะคะเธอ มะนาวก็ไม่ต้องซื้อนะเธอ ซื้อแต่ช่วงที่มันแบบว่า ช่วงไม่มีมะนาว ช่วงนี้มีมะนาวก็ไม่ต้องซื้อ โบ้ยอันนี้มันปาดหลายโพดเอานี่ออกก่อน นี่เปลือกมันหลายโพด บ่ โอ้โหแม่จ๋าบาดมือซะเนาะเนาะ นี่นี่เห็นบ่มันเลิศ มันเลิศค่ะ จะดองมะนาวเนี่ยมะนาวก็ไม่ต้องได้ซื้อเห็นไหม กดลงไปเลยเห็นไหม กดลงไป บีบลงไปให้มันท่วม ไม่ต้องแบบว่าเปิดฝาออกมันก็น่าเนาะบีบไปสิบ่ได้เลี้ยงเลยเนี่ย เปิดฝาโอ้ย บ่โง่สิตัวนี้ซัวพร้อม มันเพิ่งเดือนไหนนี่เดือน 5ป่ะเนี่ยมีเอาใส่ไปเลยเห็นปะ ใส่ไปเลยบ่เลยจะมันแต่ไหม มันสิท่วมบ่เนาะเนาะ ถ้ามันบ่พอก็เอาอันที่บ่งามนั่นน่ะใส่เอา กินได้คือเก่าน่ะ แม่นบ่พวกเจ้าว่าบ่ นี่ปาดอีก กินได้หมดล่ะมันก็จะค่อยๆลงซึมลงเห็นบ่ บ่เลยจะมันแต่ไหม เลิศบ่ จะทำน้ำมะนาวกินบ่เลยจะมันแต่ไหม พี่น้องเอ้ย คนน่ะ สังเกตที่ปาก บอกเลยจะแม่นจังเลยพี่น้องเอ้ย เห็นบ่แม่นอันนี้มันหนาไปเห็นบ่หนา หนาก็อยากจะพูดเลยหนาด้านหนาหนานะโบ้เลยจะมันจังเลยบีบใส่เลย มันอันนี้แล้วเห็นบ่นี่ มันย่อยลงแล้วมันอันนี้ยังก็เลยเอิ้น ขวดน้อยโพดเด้อพ่อเฒ่าซื้อมาให้เมียก็ได้ ขวดน้อยโพด จังไหนดีเอาวางจังซี่เลยเนาะ วางสีก่อนเนี่ยวางสีก่อนเนี่ย นี่วางสีก่อนเนาะมันก็สิค่อยๆแบบว่า ค่อยๆลงเลื่อนลงบัดนี้ยายพูดสิเอาอัน นี่เห็นปะ โอ้ เปิดบ่ได้ตอนนี้ โอ้ คันเปิดอันนี้บ่ได้นะ นี่ เอาซ้อนตีเลยนี่ จำไว้เด้อ คันพวกเจ้าเปิดฝายังบ่ได้ก็ซ้ำ เอาซ้อนนี่ ซ้อนตี มือข่อยมื่นพร้อม โอ้ย นี่เอาซ้อนตีเลยบ่ โอ้ย มือข่อยมื่น มือข่อยมื่น มันคือตีบ่ได้ เดี๋ยวข่อยตีโซ่ ข่อยตีหลังไมค์ก่อน โอเค โอเคแล้ว เห็นบ่ เห็นบ่ เนี่ยมันเป็นน้ำผึ้งแบบนี้ น้ำผึ้งอันนี้มันเมียน เดี๋ยวไปเอาส้อมมาแป๊บหนึ่ง อันนี้มันก็ลงบ่นี่ เห็นบ่ มันลงอยู่ตัวนี้ เออ เห็นบ่ วางจังซี่เลยให้มันลง ให้มันค่อยๆลง เพราะว่ามันลงยาก อันนี้ก็แบบว่า เปิดฝาก่อน มันลงตั้งหลายแล้ว เห็นบ่ นี่ก็สิเปิดฝา ปาดนี่ดีกว่าเนาะ ปาดนี่เลยเนาะ นี่นะ ปาดได้อยู่บ่ มันสิปาดมือเจ้าของ โอ้ ปาดมือเจ้าของซะเนาะ โอ้ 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 นั่นบ่ ปาดเลย นี่ เบิ่งเศรษฐี เบิ่งเศรษฐี เบิ่งไว้นี่ เออ เฮ็ดหยัง อย่าเฮ็ดถิ่มเฮ็ดขว้างนี่ เนี่ย เศรษฐีเพิ่นน่ะ เนี่ย คนรวยเพิ่นเฮ็ดจังซี่ เบิ่งหมู่เพิ่นรวยเพิ่นจังซี่ เห็นบ่ คันพ่อหมู่เพิ่นรวยแล้วแหม ผมเฮ็ดจังซี่ บ่ถิ่มเลย ตอนแรกว่าสิถิ่มอะไร เอ้ย บ่ถิ่มมันดอก โอ้ย มีดมันบ่คม มาถืกมือนี่คมดีดีเด้มีดนี่ แม่นบ่พี่น้อง ถืกมือนี่ โอ้ มันคมแบบว่า มันคมแบบบ่ฮู้สิคมจังได๋เด้ คันถืกมือนี่ ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว บ่ นะ โอ้ เลยจะน้ำแตนเลย นี่ ไปเลยบัดทีนี้ รสชาติหอม หอมคือเก่า เอานี่ใส่สละ สละส้อมข่อยอยู่ไสล่ะ ขอส้อมข่อยไปถิ่มไว้ไส เอานี่ นี่ อันนี้มันสิเป็นอันนั้นไหม เออ เป็นหยังก็ไอ้ ซ้อนกับว่าถ้วย เดี๋ยวไปเอาถ้วยน้อยก่อนแป๊บหนึ่ง มาแล้ว มาแล้ว ถ้วยน้อยข่อย เห็นบ่ ข่อยสิมาใส่อัน ไอ้น้ำผึ้งเนี่ยมันเป็นอันนี้ไงเนาะ เนี่ยมันเป็นก้อนเห็นบ่ เนี่ย อัน มันเป็นก้อนเป็นฮังมันเลยนี่ ฮังน้ำผึ้งคักๆเลยนี่ น้ำผึ้งรังมันคักๆเลยนี่ เนี่ย พอเห็นน้ำมันอยู่ข้างล่างเพีย น้ำมันอยู่ข้างล่างก็สิเอา เดี๋ยวอันนี้มันออกหมดยัง เดี๋ยวเอานี่วางไว้ก่อน ให้นี่มันออกหมดก่อน มันพูดถูก เมียฝรั่งตดเบ้อเลยใช่ไหมเฮาเมียฝรั่งก็มีดากเนาะตดเป็นเรื่องธรรมดา นี่วิธีว่าเฮาต้องมีสมองบ่แม่นว่าเวลามาเกิดเอาแต่หัวใส่ผมอย่างเดียวเฮาต้องมีสมองคิดว่าสิเฮ็ดจังใดเห็นบ่นี่ คันมันแบบบีบบ่ออกปาดก้นมันเลยนี่มันเป็นพลาสติกมันปาดข้าวเดียวปาดข้าวเดียวแล้ว โอ้ไม่ได้ไม่ได้เป็นยังที่เราเสียตัวนี้ไปซัก เพราะว่ามันดกเดาน้ำมันเน่าอยู่อกมันถือมันไถจังซี่นะนมมันใหญ่ไง นมใหญ่มันก็เลยถือไถถือว่าหูโตนะ แล้วจะมันใจนี่พี่น้องเอ้ย มะนาว เชื่อมไว้ มันเลิศมันเลิศนะเธอ น้ำมะนาวเวลาปาดนี่สินะเอาใส่ใส่ มันเลิศไงเห็นไหม บัวคือได้หลายเทน้ำอันน้ำเชื่อมอันนี้ยายชมพู่นี่มันสิกินเป็นปีพุ่นได้นี่ <laughs> สิได้กินเป็นปีพุ่นได้นี่พี่น้องเห็นบ่ เลิศสิมันแต่งในพุ่นโอ้ยน้ำอันนี้เดี๋ยววันนี้อันนี้ใส่ก้อนนี่ใส่ก้อนนี่นี่นี่เห็นบ่ มองเห็นยังพูดบ่มองเห็นหน้าบ่ มองเห็นหน้าสวยๆของฉันไหมเธอ ใส่เลยนะเธอนะ น่ะเห็นบ่ใส่เลย มันเป็นก้อนไง ซื้อมาใหม่ๆเด้นี่บ่แม่นซื้อมาโดนหรอกเด้นี่ซื้อมาใหม่ๆเวลาเฮาแบบว่าเฮาเปิดใส่แล้วบัดนี้อากาศมันเข้ามันเป็นก้อนมันหนาวออสเตรเลียน่ะ ออสเตรเลียเมลเบิร์นน่ะมันหนาว มันหนาวนะคะ โอ้ยเราจะมันแต่งเลย โอ้พี่น้องเอ้ย ระฆังการันตีแบบ ระฆังดังขังดังดูก็อยู่วัดเด้อบอกให้ อยู่วัดระฆังบ่ดังดูปานนี้เลย <laughs> อันนี้ดังทุกชั่วโมง <laughs> มึงเห็นไหนยันพูดบ่ บ่ ระฆังดังทุกชั่วโมงพุ่นน่ะเอาเกี้ยงปานนี้เลยเห็นบ่ อันนี้เอาอะไรอีกใส่ละนี่ใส่ละทั้งนี้มา นี่แกะไว้เอาใส่ไปเลยบ่เป็นหยัง ใส่ไปเลยนะคะเธอ มองเห็นหน้าบ่ล่ะก็ต้องเบิ่งถึงแบบหน้าเย็นปูนะ เบิ่งวิธีเฮ็ดเอานี่ ให้มันท่วมเลย ให้มันท่วมเข้าใจว่าคำว่าท่วมไหม แล้วก็จะเอาแช่ตู้เย็นไว้ถ้าเอาไว้ข้างนอกนะกลัวมดขึ้นไง เพราะมดมันชอบความหวานแต่ที่จริงมันไม่มีมดนะ ไม่มีมดนะเราก็แตกเราก็ป้องกันไว้ไง มดมันมีแต่ข้างนอกนะมันไม่เข้ามาในบ้าน แต่ว่าถ้ามันเจอของหวานๆแบบนี้นะมันอาจจะเข้ามาก็ได้ใครจะไปรู้มันเพราะว่ามันมีช่องมีทางมีอะไรเข้ามาเยอะแยะไง รอยายผู้มาแล้ว สุดรอยายผู้มาก็หาของกินรถเดสบอกให้ อันอยู่ในห้องทำงาน มาหาของกิน มาขกขักขกขักแล้วมื้อนึงเปิดตู้เย็นเป็น10รอบ เสียบ่ สิลดความอ้วนได้เด้เฒ่า นั่นหมายเจ้าสิลดได้จะเปิดตู้เย็นมื้อละ10รอบบ่ฮู้คือกันว่าซั่น <laughs> เป็นไงข่อยอะเอาแล้วแล้วมา นี่แฟนคลับมาเนี่ยเอา เนี่ยมา say hello แฟนคลับก่อนเร็ว handsome man เนี่ย handsome man.
Who's handsome?
You are handsome.
I don't think so.
You don't think so, but I think so. I think you handsome anyway.
Yeah, well, by the time you went to Specsavers, mate.
<laughs> Think you handsome anyway. มันสิไหลลงมาเนาะนี่เนาะ นี่มา สุดหล่อ handsome.
สวัสดีครับ everyone.
เออ very handsome.
I feel handsome. What are you doing?
I put lemon and honey together, and then when you drink tea, like you put in the tea.
I don't drink too much.
Yeah, what you drink? Whiskey?
Coffee.
Oh, coffee.
Coffee.
Oh, you can put coffee and whiskey.
And whiskey. Oh, okay.
Gin tonic.
Give it a shot, huh?
จะมันตันเลย
I'm just going to pop down the shops.
Yeah, okay. อันไหนใส่อีกล่ะ เอานี่ เอานี่เห็นบ่ นี่ เอานี่ใส่อีกแล้วก็ เดี๋ยวให้มันลงจักหน่อยก่อน ให้มันลงนี่ มันคือบ่ลงเนาะนี่เนาะ เออ มันบ่ลงเลยอ่ะ มันไม่ลงเลยอ่ะเธอ เดี๋ยวมันก็สิค่อยๆซึมลงเนาะจ้าเนาะ เอาปล่อย อันนี้มันบ่มีฮูให้ซึมตัวนี้ อ๋อ นั่นพ่อแม่นล่ะแม่ นี่มากั้นฮูมันหมดนี่เห็นบ่ ฮูมันน่ะ นี่ เห็นไหม บ่เลยเสร็จมันจังเลย ใกล้แล้ว ใกล้ถึงความจริงแล้ว เอานี่ใส่อีกกันนะนี่แม่ นี่ เอานี่ เปิดแบบ บ่ เอานี่บีบใส่เลยนี่ มันสิบีบลงบ่ล่ะหึ โอ้ย บีบบ่ลงตัวนี้ เฮ็ดจังได๋มันสิบ่ได้ตัดซะเนาะ ตัดอันนี้เอา ตัดอันนี้ออกไป เอา อันนี้ออกไป นี่ ตัดอีกแล้วพี่น้อง โดนมือใส่ของซะเนาะน่ะ บ่ อือฮึ มันตอนนี้เนาะ เนาะ ใส่หมด ไม่มีประโยชน์ <sighs> พ่อเจ้าแม่ นี่เห็นบ่ไปเลยเห็นบ่ อย่าจื้อบัดนี้เห็นบ่นะแข็งอ่ะ มันโดนความหนาวอ่ะ มันโดนความหนาวมันน่ะแข็งบัดทีนี้ นี่ มา บ่เลยสิแม่นจังเลย ที่ได้ปาดบักนาวซะอีกบ่ฮึ มันไหลลงไป ไหลลงไป ปาดบักนาวอีกจักหน่วยเนาะ นาวอีกจักหน่วยก่อน เอานี่ไว้นี่ก่อนอ่ะ นี่ไว้นี่ก่อน นี่ปาดบักนาวใส่ นี่เอาหน่วยน้อยๆ นี่ เอา นี่ นี่ นี่น้อยๆ นี่ บ่เลยสิแม่นจังเลย แบบว่ามันเลิศเนาะ โอ้ เลิศ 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 โอ้ มันลงไปแล้ว เห็นบ่ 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 มันไหลลง มันไหลลง เห็นบ่ อันนี้ใส่อีกจักหน่วย นี่ใส่อีกจักหน่วย เดี๋ยวมันก็สิไหลลงคอนไปหากัน มันสิแซ่บบัดทีนี้ เวลาเฮากินน้ำชาน้ำหยังซี้เนาะ เพราะไงว่า โอ้ย ฉันไม่ค่อยกินชา ฉันกินแต่กาแฟ ใส่เหล้าก็ได้เท่าเนาะ <laughs> กินเท่านี้ <laughs> เขาบอกไปโทษทีไปยายชมพู่อะ เห็นว่าผัวยายชมพู่บอกให้หยังเฮ็ดเด้ ตามใจเมียคือหยัง เราจะไม่แต่ละ ส้ม ส้มมากเลย นี่ใส่เลยเธอ นี่ ใส่เลยนะเธอ นี่ ใส่เลยนะเธอ โอ้ ปากกับพ่อปาก มันแข็งไงเธอ แข็งไง โอ้ย คันของผัวแข็งบ่ว่าจักคำเลย บ่จ่มจ่อย อันนี้แข็งนี่จ่มเอา จ่มเอา โอ้ย ของผัวแข็งบ่จ่มจักคำ จ่มบ่ได้ มีทางปากเอา <laughs> เอ้า เว้าเรื่องจริงนะนี่ เอ้า คุณน่ะ เบิดเลย เสร็จมันตันเลยนี่ น้ำผึ้ง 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 น้ำผึ้งเดือน 5 ขออย่างเดียวมด <laughs> ขออย่างเดียวมดอย่ามาใกล้ พอแล้ว เอ้า มานี่ เห็นบ่ นี่ ได้แล้ว เห็นบ่ การดอง มันสิเคลียร์พื้นที่ สิเอาหยังมาเช็ดปาก มันจั่งสิปิดฝาไปแล้ว พ้อกันใหม่คลิปหน้า ฮักสุขุสุขคน ร่ำๆ รวยๆ ร่างกายแข็งแรง สมบูรณ์ได้จ้าเด้อ สวัสดีจ้า